สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คิวอยู่ที่กวางโจวประเทศจีนนะคะ แต่เราไม่ลืมท่านผู้ชมหรือแฟนคลับทุกๆคนแน่นอน วันนี้คิวมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือมีวัสดุอยู่ 3 สิ่งที่คิวนำมาจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือมันอยู่ในร่วมสมัยในงานดีไซน์ แต่คนส่วนใหญ่ทำแล้วมันตกเทรนด์มันกลับกลายเป็นยุค 2 3 ไม่ 20-30 ปีที่แล้วหนึ่งในนั้นอะอย่างที่หนึ่งก็คือ Glassblock Glassblock ค่อนข้างที่จะทุกคนทุกบ้านรู้จัก เพราะว่ามันมีอยู่ในทุกบ้านจริงๆ และในยุคสมัยนี้คนก็ยังคงเอามาใช้ในร้านคาเฟ่ต่างๆ มันค่อนข้างที่อยู่ในร่วมสมัยของพวกเรามาตั้งแต่ 20-30 ปีแล้ว มันคือ cycle กะนำกลับมาใช้ใหม่ จนมันไม่เคยหายไปจากดีไซน์เลย ก็คือจะเอามาใช้เป็นการเชื่อม space ระหว่าง indoor outdoor หรือการใช้ในตรงบริเวณสระว่ายน้ำ อาคาร คาเฟ่ ห้องน้ำ ห้องครัว ในปัจจุบันคนสมัยใหม่เขานำกลับมาใช้ เขาเรียกว่า timeless หรือ contemporary นะคะ ก็คือนำกลับมา reuse ใช้ใหม่ renew เพื่อให้มันร่วมสมัยและเข้ากับดีไซน์ในปัจจุบันคือให้มันดูชิคกระด้าวอะค่ะ โดยทุกคนเพิ่มลูกเล่นสนุกสนาน ไปกับการ mix material เข้าด้วยกัน การ mix สี สีฟ้าสีแดงเข้าด้วยกัน ให้มันดูน่ารัก ดูน่าค้นหา ดูถ่ายรูปสวย colorful มี variety ผสมผสานลงตัว มันก็เลยเกิดความสวยงามความสมัยทันสมัยมากขึ้นค่ะ สรุปแล้ว Glassblock มีประโยชน์มาก ๆ อยู่ที่คุณจะใช้ฟังก์ชันไปกับอะไร จะใช้ให้มันโปร่งแสงให้บ้านมีแสงสว่าง มาเป็น partition ว่าจะใช้เป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงาม ก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ แต่ขอให้คุณจำไว้ว่าคุณใช้มันเพื่ออะไร ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงไม้ประเภทหนึ่งนะคะ หรือว่าศัพท์สากลเขาเรียกว่า wood veneer มีหน้าตาคล้ายกับลายปริ้นของสัตว์เหมือนเสือหรือเหมือนลายแบบแมวดำอะไรแบบนี้ค่ะ และวีเนียร์เนี้ยทำจากเยื่อไม้จริงนะคะ โดยการวาง pattern มี texture ของเสี้ยนไม้จริงๆ หลักการใช้อ่ะก็คือแล้วแต่แต่ส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะใช้กับห้องที่มันเรียบๆ แล้วก็ใส่ลายเนี่ยเข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันสดใส แล้วก็เพิ่มลวดลายดูน่าค้นหาเหมือนงาน masterpiece หรือ art piece อย่างเช่นบ้านเราอาจจะเป็นสไตล์มินิมอลแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่อเพิ่มให้มีลูกเล่น ดูมีลวดลาย ดูแบบว่าเป็นงานศิลปะก็ได้ จะทำให้ห้องดูไม่เรียบเกินไปนะคะ อย่างเช่นที่เขาใช้ก็คือพวก art gallery ชอบใช้กับคอนโซลเฟอร์นิเจอร์ kitchen หรือ cabinet หรือ wall panel นะคะ เพื่อให้มันดู Fantastic และข้อระวังอย่างหนึ่งของไม้วีเนียร์เนี่ยค่ะมันกลัวน้ำไม่ควรจะใช้ในห้องน้ำหรือสิ่งที่มันอยู่ outdoor นะคะ ไม้มันจะบวม สุดท้ายนะคะเราจะพูดถึงการวาง pattern แบบวางปูสลับสีต่างๆ ให้เหมือนลวดลายลายพวกนี้มันเป็นอาจจะเป็นยุควินเทจเรานำกลับมาใช้ใหม่ เห็นพวก pattern ห้องน้ำจะเห็นลายเฟอร์นิเจอร์ลายหมอน เราจะเห็นลายเนี้ยใช้มาหลายทศวรรษมากๆแล้ว แต่ว่าตอนนี้เรานำกลับมาใช้ใหม่ แต่ว่าเราแค่เปลี่ยนคู่สีใหม่ ให้มันดูร่วมสมัยมากขึ้น หรือ เท่และชิคมากขึ้นนะเท่านั้นเอง เช่นจะขึ้นตัวอย่างอาจจะเปลี่ยนเป็นการสลับสีที่เป็นขาวดำ มันจะดู cool เวอร์เลยค่ะ ลายสองลายเนี้มันชนกันแบบ contrast มาก นิ่งๆ cool ๆมันจะทำให้ ดูนิ่งดู หนักแน่นดูแบบว่าดูเท่อะไรเงี้ยถ้าเอาไปใช้มันก็จะดูแบบดูแปลกตา เพราะมัน contrast กันมากๆ มันเหมือนหยินกับหยางเลยค่ะ หรือเราจะปรับเปลี่ยนเป็น tone on tone tone on tone หมายความว่าโทนที่มันใกล้ๆกัน โทนอ่อนกับโทนเข้มดูละมุนดู soft ดูแบบ ดูได้อะ ดูเข้ากับ ดู mix กับ สีในห้องง่าย มากกว่า contrast หรือเราจะเลือกคู่สีที่มันใกล้กันจับคู่แล้วมันน่ารัก เราก็จะทำให้ห้องมันดูมีสีสันสดใสน่ารักกุ๊กกิ๊กสรุปก็คือท่านผู้ชมสามารถเลือกลายเนี้ยให้มันอยู่ในที่ที่หนึ่งคล้ายๆกับว่าเป็นจุดรวมสายตาแล้วกัน ผนังก็ได้ ผนังอาจจะเป็นเรื่องวอลเปเปอร์หรือว่าเป็น ceramic tile ในห้องน้ำหรือจะเป็นผ้าบุ เป็นพรม เป็นหมอนต่างๆ หรือเป็นผ้าม่านก็แล้วแต่ที่คุณจะเลือกใช้ แต่ขออย่างหนึ่งก็คือ อย่าใช้ลายที่มันชนกัน สมมุติว่าใช้ผ้าม่าน 1 โซฟา 1 หมอน 1 ชนกันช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 นมันจะทำให้แบบห้องมันลายตาไปหมดเลยนะทุกคน ยังไงก็ขอจบ 3 เรื่องเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากคิวชอบดีไซน์และ candourdesignstudio เนี่ยค่ะ ฝากติดตามคิวและให้กำลังใจคิวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไม่แน่นอนเธอคือ มอง โอ้โห baby เจอกันค่ะ เจอกันค่ะ เจอกันค่ะ